ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรน้ำทิพย์ วงษ์ประทีปนะคะ อยู่คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารนะคะ แล้วก็ผลงานตัวนี้นะคะก็คือเป็นผลงานเครื่องเข้าม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ค่ะ จริงๆที่มาของการประดิษฐ์เครื่องเข้าม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เกิดจากที่มันมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะในกระบวนการผลิตจริงๆแล้ว เขาจะใช้น้ำมัน ซึ่งเป็นน้ำมันเก่าเนี่ยมาเคลือบบนผิวของผลิตภัณฑ์ แล้วเวลาเคลือบบนผิวเพื่อที่จะป้องกันการเกาะตัวของแป้งกับแป้งก็คือพูดง่ายๆก็คือแผ่นก๋วยเตี๋ยวกับแผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่นี้คือมองดูว่าการใช้น้ำมันเก่าเนี่ยจะส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคเยอะมาก เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันเก่าจะก่อให้เกิดสารก่อโรคมะเร็ง เราก็เลยมีแนวคิดว่า เอ๊ะ เราจะหาวิธีการอย่างไร เพื่อที่จะผลิตหรือทำยังไงโดยใช้เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปทำให้การผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ใช้น้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการนะคะ ตัวจุดเด่นของเครื่องเข้าม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ จริงๆการประดิษฐ์เนี่ยเราประดิษฐ์เกิดขึ้นจากที่ว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีโดยไม่ให้มีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งลักษณะของเครื่องจะเป็นลักษณะของการใช้เครื่องจักรที่เป็นสายพานนะคะ บวกกับตัวแผ่นของเทฟลอน ซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยทำให้ตัวแป้งที่เกิดจากการนึ่งของเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยไม่ติดกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือจะมีระบบเนี่ยจะแยกเวลาที่แผ่นแป้งเนี่ยเขาเขาเรียกว่าในสถานะที่เกิดการ retardation อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแป้งมันจะเกิดการคลายตัวนะคะ ก็จะสามารถที่จะลอกออกจากแผ่นตัวเทฟลอนตรงนี้ไปอีกทางหนึ่ง ส่วนแผ่นเทฟลอนก็จะไปเก็บอีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์สำหรับเครื่องเข้าม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะ ก็เป็นผู้ผลิตเกี่ยวกับเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของกระบวนการผลิต โดยที่ว่าถามว่าคุ้มทุนไหม คำว่าคุ้มทุนในที่นี้คือผู้ที่มาใช้เครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่โอเคในระยะยาวเนี่ยค่ะ ก็คือมันมีจุดคุ้มทุนตรงที่ว่า ผลิตภัณฑ์นะคะที่ออกมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ลดการเหม็นหืนนะคะ แล้วก็มีอายุการเก็บที่ยาวนานเพิ่มมากขึ้น แถมยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งผลดีกับผู้บริโภคด้วยนะคะ เครื่องข้าวม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่เราประดิษฐ์เรารู้สึกดีนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่เครื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้ผลิตไปผลิตผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีส่งผลต่อผู้บริโภค แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันบ่งบอกได้ว่าผู้ผลิตเนี่ยถ้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยเขาคำนึงถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาให้ผู้บริโภค แล้วเพื่อให้ผู้บริโภคทานผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยนะคะ จึงทำให้รู้สึกว่าการประดิษฐ์ชิ้นนี้แล้วเนี่ยมันคุ้มค่า เพราะว่ามันเป็นผลกระทบวงกว้างกับผู้บริโภคที่ทานเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศเลยค่ะ